ขอรับบรรดามิตรรักแฟนที่เคารพฉากนี้ครับพาพวกคุณท่านมาพบกับ หัวหน้าคณะดารารับเชิญอีกดวงครับขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับดาวร้ายสุรพงษ์บรรจงศิลป์ครับ สมบทบาทเป็นอะไรในท้องเรื่องครับยังเหลือศิลปินอีกมากมาย ที่ยังไม่ได้ออกทำการแสดงนะครับ พบกับดาวร้ายสุรพงษ์บรรจงศิลป์ครับ
โอ้ไอ้ท่าตึงเงือบอย่าเท่านี้ มันนู่อยู่เลยเหรอ ระนาด ราดนี่เกินไล่แต่ความเรียนตัวเองภาษา เดี๋ยวก่อนที่รักแป๊บหนึ่ง ว่าออกแล้วงามคำนี่แหละไอ้ดำพนมรุ้งออกแล้วงามคำนี่แหละไอ้ดำพนมรุ้งจากที่ราบสูงมานบุกขอเสียงกรี๊ดหน่อย ออกแล้วงามคำนี่แหละไอ้ดำพนมรุ้งจากที่ราบสูงบ้านบุเสียงยังไม่คล่องสมองยังไม่บรรลุว่าเสียงยังไม่คล่องสมองยังไม่บรรลุยกมือสาธุวอนวายมารวมส่งดวงวิญญาณปรมาจารย์เสียงห้าร่วมส่งดวงวิญญาณปรมาจารย์เสียงห้ายกมือวันทาทั่วทิศลิเกตายหาเพราะโควิดลิเกตายหาเพราะโควิดนึกนึกก็ยังคิดใจหายละนึกนึกก็ยังคิดฮึบใจหายโควิดมาแม่จะต้องสู้ว่าโควิดมาแม่จะต้องสู้
ไอ้ยะ เยอะ อาจารย์ อึบอึบ ไอ้ยะ
ขืนรอไอ้ตู่เราตาย
เย้
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเจ้า
ฮึบ พบแล้วสัมผัสแล้วนะครับกับดาวร้ายสุรพงษ์บรรจงศิลป์ ยะ อึบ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 
ขอบคุณนะที่นักประดับเกียรติชมผลงานการแสดงครับยังเหลือศิลปินอีกมากมายครับที่ยังไม่ได้ออกทำการแสดงนะอดใจรอสักครู่
ครับผม
พบกับพระเอกหลายๆพระเอกหลายๆนางเอกหลายๆตัวตลกนะฮะ
ยะ
ชาตินี้ที่รักเราคงรักกันไม่ได้
และแล้วเขาก็เจอกับเนื้อคู่
เนื้อคู่โอยอามือหนุ่มมูยังเนื้องอ
เย้
อายุเท่าไหร่เลยจ้าหนูจ้า มีผัวยังเนี้ย
ยี่
ยังไม่มีเหรอ บังแบวจังเลย
กี่มันเตือนบันตอบ
สมมุตินามไปตามท้องเรื่องขอบคุณครับจ้าอายุเวงกับเฮงเจริญเนื้อบาทเนอร์
บา
สมมุตินามไปตามท้องเรื่องกับพระเจ้าเองนี้มีนามอยู่แล้วเฮ้ยอย่าเรียกไอ้ชั่วโมงว่าพลิกเติม
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งครับผมลืมชื่อตัวเองครับ
สิงหเดชสิงหเดช
เออหน่วยเวีย โอ้รับรางวัลจากนี้ก่อน โอ้ไม่ผมเพิ่งเล่นเรื่องนี้ครับจ้าอยู่บ้านไม่เคยเล่นเลยเผาแต่ทาน
มีนบอก
จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออรางวัลเจียแต่โมโมเรื่อยๆจ้าขอบคุณครับออนแม่อายุเวงกังเฮงเจริญนะแม่เนอ กระผมเองนี้มีนามอยู่แล้วว่าสิงห์เดชสิงห์เดชคนนี้ตั้งแต่กำเนิดเกิดมาลืมตาดูโลกกับโปรยโปรย แม้แต่ซดสมอนกรอสงาก็ไม่เคยกัด
อย่า
ข้าพเจ้าเองนี้นั้นแอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งได้เสียเป็นผัวเมียกันแล้วเราไม่อยากได้มันหรอกแต่เพราะความหล่อของเราทำให้มันอดใจไม่ได้ แสดงความเสียใจกับแม่ไม้ทั้งหลายที่นั่งตรงนี้ด้วย พวกเธอเธอไม่มีใครได้เห็นขาอ่อนพี่หรอกน้อง
สุรพงษ์
กรุณากรุณาอย่านั่งโอ้ย
สุรพงษ์ รับรางวัลด้วย
อีน่าเร่ง
จากน้องน้ำชลบุรี
เออ
ออนไลน์มานี่ออนไลน์
จะไม่อาราบาล หนูอันตูน่าเสน่ห์ ตั้งแต่เราเป็นไม้เมียตายตอนนี้นั้นได้คบชู้
ไม่ได้เมียมึงไม่ได้ตายเมียเมีย
ว้า อาราบาล อีหอเจียนาทยักกระเด้งลักกี้ เอ่อคุณแม่ครับอย่านอนเอ่ออย่านั่งกอดเข่าครับแม่ แม่อย่านั่งกอดเข่าครับเดี๋ยวมัน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันหายใจไม่ออกครับ <laughs> เราเองนี้แอบคบชู้สู่ชายอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อว่ากาวิน เราจะนี่เราจะมุ่งหน้าไปหากาวินซะดีกว่าแต่ก่อนจะไปนั้นฟังเพลงไหม อ่ะโมจะดับเพลงโมศิลปะพื้นบ้านอีสานใต้เราเป็นลิเกกันตรึมกันตรึมลิเกบัต เอ่อตังเสลงสัน
รับฟังผลงานเพลงนะฮะ กันตรึมจากดาว
จ้าอ่ะอ่ะป้องลงศูนย์สัน
และอีกสักครู่พบกับเย็บยอยสุรินทร์ศิลป์
อ่ะ สดับประเดิน ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับจากทุกๆสถานที่นะครับโควิดมาช่วงนี้หนักหนามากศิลปินนะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกๆศิลปินเลยนะครับ
โกเนอแต่หนาโมสดับกันตรึมปีสุรพงษ์เนอ
เม ยาสเนเลิกมเรียมได้ดอบโกนสมครบเงียบสันดานปรอกสรเอ เอ้ย แม่เอ้ย มาเรียมได้เตียงดอบ แม่เอ้ยคนสมทุรบมา เงียดสันดานปรองสรายเอ แม่เอ้ยยางไงในบ้านจุบจุ่มเงียดสันดานปรองสรายแม่เอ้ยเตี้ยใดเจโกนมันน้องเออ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  ฮึ เช็ค ตึงโจ๊ะตึงตี เช็ค
ช้าช้า เฮ้ย เฮ้ย ช้า
มาเรียมได้เตียงดับคนสมเคารพอพุกมนายสระบีดสระชงายนึงเอ้ยเตียงอาเรือคเนียมาเรียมได้เตียงดับคนสมเคารพว่าบูจีย เตียงดับคนสมเคารพเองบูจียก็เตียงไม่เอาครบคเนียนึงเอ้ยสระบีดสระชงายบ้านโม ข้างสดับเอาเตียงอา ตายอยสระงาบีดสระชงายไม่เว้ยจุยสดับมือเรือขเนียไม่สู้ทน ข้างกระเดาก็ไม่อาสาข้างเรีย ข้างกระเดาก็ไม่อาสาเองข้างเรียกุนสมอากุลกรุบขเนียเตียงบางโพนนอปรองสรายเตียงปรองสราย
ช้าช้าช้า และช่วงนี้สุรพงษ์ยังโสดนะครับ
บางสนองโคลนปีกหนึ่งเอ้ยสรุนะแองโคลนปีกเนอ เออเออเออ บางสนองนอกโคลนปีกหนึ่งเอ้ยสรุนะโคลนปีกโคลนหนึ่งโนกรองมีกหนึ่งเอ้ยลำบากคลั่งไกลลำบากคลั่งนะมันเอลบานแองชมใดบรัวสีควังควายหนึ่งเอ้ยตุตามวัฒกรรม วัฒกรรม เชิญ อ่ะพนเฮ้ยศิลปินเจริญ เชิญ ปรบมือหน่อยจ้า อ่าจบแล้วนักเรียนนั่งลงเออเนี่ยเรียนรุ่นนี้พยาย อบตรุ่นหน้าเอาละรีบมุ่งหน้าไปหากาวินซะดีกว่าเต้ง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 
และแล้วเขามุ่งหน้าไปหากาวิน ไม่รู้กาวินอยู่ไหน ชาตินี้พบแล้วสัมผัสแล้วนะกับดาวตลกแห่งจังหวัดบุรีรัมย์ น้องเย็บย่อยยังเย็บเย็บออกแล้วนะ เย็บย่อยออกแล้วนะ พบกับดาวตลกอนุบาลสอง
อนุบาลยายเวียหอยอากบัญ หวัดดีเท้า บาดค่อยกินอายุสับไงดะกรอบเนาะ แม่นายก็บันหมดแสดงความเสียใจนงบองกันล่อพองบาดโอ้ยเงือบเต็งเองเฮิมแต่มืดเอง
นี่
โอ้ยมุนนงดะกรอบก็มันกี่เจี๊ยใจสัน
ทำไมดอลเมือน
แม่อนุจุมคเนียตูมุนยืงก็เดิมเองก็เพชรทัตตามาโดยนงตูมุนละบอง อืมก็ไปเดิมมันก็หัตตลีลิเกกับซอบานลิงจุมคเนียเต ยูยูลิงมันนองแต่บ่เพอหอยเยื่อม เอออารมณ์เจนโนคอยตราก็ดักเนียตรเอง วัดนี้แม่เวีย ยาระสระรหาลก็ตะโมตอ
นี่นะ
อ๋ออันนี้กระหม่อมอันนูรหาละมือโอ้วัดดีบังวัด
เยี่ย
เย้ชับชัด อากบายน้อยอันดะโบรักสีดำจัดจ้า นี่ติ้งทมิงเรียนนายี่ห้อมวยคะแนนของยืง
ย่า
ฮะเป็นฮะ สม สมกันตรึมเยอะเยอะ จ้าจบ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 โอ้ยคล้าย ชบอัดตูเนอะ มันเคยเคยแต่กระดอกกระเลือดเนื้อระกระบาลกระเลือด โอ้บาดออกกุนแต่จัดอ้อยเนอะเออมาเว้ยปลึงเปลี่ยไม่เจ็บโกนเจ็บเจ้าอันเลย โอ้ยเมียนแต่มวยก็ได้พูดหนูตึงทั้งไงเนี่ย เองก็ <laughs> บาดเงินเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจบาดนงประปุนจะภาพทีมงานจะภาพพองบาดเดลบังเตลกี่บาดเงือบบาด <laughs> ก็ขอแสดงความดีใจกับลิเกด้วย
ดีใจยังไงอ่ะ
เบิกอัดเตลมันเงือบอันนองบ้านโมลีเนี่ย สเน็กก็กิโทตูปิปรึไม่ยุไม่เลนกาโอ้ไงแน่ลิเกเว้ยระนาวางมาช่วยอัดเตลเลอท่า เองก็ทางเงือบอ้อยอ้อยอันมาช่วยเกลือหมูวิ่งเลยนะ โอ้แม่ทวนบัดดี โอ้ยุไม่ตามตัวมือมันเจ็ดไงแน่หมูวิ่ง เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากมีเพศสัมพันธ์
เธอบ้าไม่ทวน
อยากก็มาโยมแม่กวนแม่บัดนี้ เออสระแต่ยูเนาะ โอ้ไปเอาลูกไม้เจ้าน้ำมันหรือนี่ดักกำโปรงซะเนี่ยเรียนมัธยมเลยแม่กวน เนี่ย สาวกระโปรงเหียนเมื่อนี้ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอผู้บ่าว โอ้เคยแม่กวนดักกำโปรงท่าตะกเมงหมอห้าเตอแม่ เวลาตัวนุ่มก็ลืออพดตะปูเนอะ ก็กระโปรงอุริแต่ก็ตุสงกัดตุนุ่มคุณเอง หวัดดีเจ๊พิมพ์ครับผมเจ๊ อะไรนะครับขอหอมแก้มเหรอ หอมแต่แก้มอย่างเดียวพิมพ์ไม่ทำอย่างอื่นเหรอ พิมพ์จ้าพิมพ์คืนนี้ขอชิมน้องพิมพ์จะได้ไหม พี่คน บ้านไกล ของ <laughs> เมื่อกี้ ยายจริงเพลงน้องพรประโดมกันน้องพิมพ์กี่ อะไรเงยสาธุบานยึงตุเจ้า นี่บบ้านอย่าเท่านี่สรูมาอยู่
ก็โอ้ย
หูอะไรเงยหอกี่กำเป๊กกำเปียง
นี่
เออมายุบมายุบบ้านคาแรงปีคายเช้ามาอ้อยลิเกตังอ นี่เองสมัยมลีลิเกเสรนรัวย้อนอย่าเท่านี่เอ้ย สรมน้องพลืออะไรเงยมัดได้ใบบุญเปื้อน เองก็อภสัมผสมรนาเหาะเตี้ยควายก็ไม่อ้อยอย่าเท่านี่เหาะ โอ้รัวน้องอย่าเท่านี่เองบาทขอบคุณเจ๊พิมพ์ครับขอให้เจ๊พิมพ์มีความสุขความเจริญครับเจ๊ นะขอให้หอของเจ๊จงเบิกบาน ขอให้หอของเจ๊มีคนเข้าเยอะๆขอให้หอของเจ๊จงมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่
ว้าว นี่
หอไหนที่ไม่ใหญ่ขอหอให้เจ๊ใหญ่หอเดียว เฮ้ยอยากเห็นหอเจ๊จัง <laughs> เบอร์โมยังมิวงงเนาะ เอออ่ะมิวงงมันท้าเลียนดัดอะ
เธอบาบองอ่าน
เฮ้บ้างไอ้เติมเป็นบางไอ้หน่อย ประพวนนายอ๋อกิ่งไอ้ โอ้บ่บ้านอย่าเท่านี่ตู้ชเนี่ยชลกเนี่ยน้องมีกนูเต โนเมยาเมยาวัดดีเม จ้าทัตหะในชัยภูมิตัววิ่งเลยตื่นหอเต้ จ้าสมัยเมยาสระจินรุ่มโนแม่นุจินรุ่มโน จ้าสมัยไม่ ตุบานประเดทำไมหนูชัยภูมิสนาม โอ้หนูเออบานคอนเซนมันมันสนามก็เลยตุโยชัยภูมิ บ้านคนกันตรึมเบียมันโซเดินนางเดินตุบ้านเลี้ยวหมอลำเลยเดินนางเดินวัวปรือ โอ้บาดก็อาร์กุลจะป่าจนเจริญบาดเงินเนี่ยก็มันขึ้นถ้าบาดโมโอ้ยอืมพอเจี๊ยก็มาจุยก็โมเจริญหน่อยทีมงานกลอยโฮมก็โมอาพง อืมโมอาการันตีโมอา กันกวีก็มีกเมง
อันตะโมอันโมพอง
อาเองโมอาเองบ้านโมลีญามงกุยเพออากีกาบนี่ ยีกดหัวหน้าคณะแทนที่มาช่วยลิงคนีคนีจุแม่อาบานนี่อ้อโยอ้อโย
ก็กูเป็นหัวหน้ากูไม่ใช่หัวพ่อมึงที่ไหน
อ๋อก็มึงหัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกูนี่
เดี๋ยวกูรอมาเล่นวันที่เก้า
โอ้วันวันที่เก้าเล่นยังนะ
เล่นช่องนี้เหรอ
เก้าเมษายน
อ้าว
เล่นสระตึงทงไงเนาะ
เออฉลองที่ไหน
อยากกี่บังเธอยังปูยายหน่อยแน่ ครับวันที่เก้าก็ปักกลวยโฮมบัดนี้ลิงปเตียตเรบัดบันที่บัดวันที่เก้าเมษา บัดพอมือก็มือพอมือก็เด็ก จ้า ยิ้มโมโบเธอยังยืงแท็กซี่ จ้า โอ้ขอบคุณเนอะเนียงเอ้ยหาวเองบองท่า จ้าขอบคุณนะแม่เนอะเออสลิซินเจมือปีกรอยน้องสายบันลิขอกน้องอามุตรปูกีบซิน นี่บอลลิบอลลิขอกน้องวิจุยบ้านแต่นี่สงสัยบ้านลิมุนกีบลง <laughs> อ่ะอาจารย์ไม่อยู่เลยลิเกมวยเจริญตะสักดักเพลงโอ้ยเมสระนี่กินเต็กมั้ย ฮะเล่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 อันตโรซีโอ้ยสิริแต่เพลงนี่ไง โอ้ อ่ะหมอพิเศษสำหรับท่านพระคุณเจ้าภาพบัตรหมอพิเศษสำหรับบัตรเมเมตั้งอเรือคเนียบัตร
บอกไปด้วยนะจ๊ะกับดาวตลกนะน้องเยี่ยมยอยนะ
ครับผม
วันนี้เป็นตัวแทนกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับ กับศิลปินอีกหลายท่าน
แม่เวียคุยเจเจีย ระวังกันเจียงจ้าเนอะ ขอบคุณเจเบลนะ แม่ ทุกคน แต่เออแต่ซักแล้วทำไม เออ ขอบคุณเจเบลขอบคุณเฮียป๊อกแป๊กนะครับเดินทางมาจาก ปัตตานีนะ
โอ้เว้ยปลื้มเปลี่ยแม่
ตะซักเลิกหน่อยอันโค ชบชบแต่เลิกมุนเองแต่ซัก เอ
โมเว้ยปลื้มเปลี่ยแม่นะ
อ <laughs> สงสัยไม่อันเงือบหอยเด้งเลิกยาเหรอ โอ้แม่จ้าแม่แม่โอ้ แม่จ้า กราบขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลขอบคุณทีมงานบ้านเพราะเกียบพองขอบคุณแม่ติ๋มแม่ปาน นะโอเจติ๋มแม่ปานพอง คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินรวง แม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวงคงหายห่วงหัวใจไม่ หม่นไม้ แม่เลี้ยงลูกกี่คนก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแทนบ้างไปมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างกันมาน่าแปลกใจ บัตรขอบคุณเอาเงียวบัตรกระดานเงียวนี่เอาบัตรคุยโนขังในสวัสดีเอา สุขภาพแข็งแรงได้ตาเดล หัวสายเปลสายใจเหมือนสายเลือดแม่ยอมเชื่อให้ลูกได้ไหม ฟันเฟือน หยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ย้ำเตือน แม่เสมือนแม่พระ ผู้อารีมาเติบโตทอลูกมาลืมแม่ บางคนแย่ตีดานาบัดสี แม่ของฉันแม่ทัน จะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แน่นิรันดร์กว่าจะรู้ว่าแม่รักประจักษ์จิต จะได้คิดเมื่อมีลูกผูกรักมันเรารักลูกอย่างไรแม่เหมือนกันกงกรรมนั้นกงเกวียนเวียนมุลไป พระคุณแม่ลำฟ้า มหาสมุทรบริสุทธิ์เกินกว่าคำปราศัย แม่อุทิศร่างกายขายหัวใจ ให้ลูกนี้ได้ไว้ ตรีสังเวยลูกขอกราบขอบพระคุณคุณแม่แล้ว เอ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 โอ เอเอเอ บาทขอบคุณครับบาทขอบคุณโอ้ขอบคุณบางกระบมบางติมบางจ้าจ้าขอบคุณแม่ปานจ้าขอบคุณแม่ปุ้น จ้ามาไปข้างสระเกียบ โลกขอกราบขอบพระคุณคุณแม่แล้วร่มโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญ ที่คุณเคยขอชดเชยให้แม่ทัน กะตัน ยุง บัดขอเสียงปรบมือบัดส้มสเลงเตะใดเกิดกำลังใจบัดอรคุณเจริญเจริญบัดขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคนครับผม และนาดลาดกระบัง เขาว่านกมันก็มีไข่ เขาว่าเป็ด มันก็มีไข่ เขาว่าไก่ มันก็มีไข่ พวกมันล้วนมีไข่กันทั้งนั้น ฉันไม่ใช่เป็ด ฉันไม่ใช่ไก่ แต่ทำไม มีไข่เหมือนมัน เปลเมนเมนเมนเตียเมียนโป กราบขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลจากทุกสถานที่ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ สุขภาพพนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนนะจ๊ะ
พบแล้วสบัดแล้วครับกับดาวตลกยอดอัจฉริยะ ที่ทุกท่านรู้จักเป็นอย่างดีครับ ร้องจบปรบมือให้กับคุณพ่อสุมามัง
เย้ ตะมังเงือบเฮย
อ๋ออันเคยมุสัตว์เนีย
อาราบาล อันอัน
อ๋อปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคุณพ่อสันโตช
เย้ โตดก็เงือบเฮย
ปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับเย็บยาย
เอ้ยเงียบง่ายก็เงือบเฮย
เอ๊ะ no
โอ้จนเงือบเงือบแต่เต้นกล่าวน้ำตามตรงเรื่องผมเองมีชื่ออยู่แล้วว่าเงียบง่ายนามสกุลเคยตึงทงไง
นามสกุล ไม่นูเลยสรดนี่
อ๋อไอ้มันดูเตะสอตึงทงไงเคยบ้านราล
เอ๊ะ
อันเคยเฮ้ยคนอันนูเดลเดลนะ <laughs> สาธุบานเนียนเอาอย่าเท่านี่สู้มาโย อาณาผู้สูงอายุอาณาพิการ ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันกับเจ้าสิงหเดชสิงหเดชเป็นเพื่อนรักกันแต่สิงหเดชนี่ไปแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ากาวินเอาเราเรานี่ไม่ยอมเห็นไอ้กาวินนี่แอบรักแอบชอบกันกับสิงหเดช เองมันเศร้าชอบเวียติแต่ก็ไม่ได้เท่าอย่างนั้นนุยจุ่มคนเดียว อากิบันนี่เลี้ยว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 
อย่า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 
เนี่ยเม็ดคนเองจะเนื้อมาลูดเลิกในเกม
ว่าอะไรเงยหำบะกัน
โอ้อาพง
ฮะ
โอ้บัลลังก์คณะนี้เวงสัตอัศนะลูเหรอ โอ้บัลลังก์นาเวงเหรอ
อะไรไงคล้ายบะเตอไอ้ยามือหนู
ฮะไอ้ยา ยาไอ้เจือนไอ้นกกันเรอะข้างใน <laughs> แต่ก็บ้าคนกี้เลย
เมื่อออกมาปั๊บทันทีเคารพเรื่องก็จบพอด
กี่อนจะลาขอข้า
เอ๊ะ จับนาตะก้องเตลตามเลยไอ้เงียบยัย
นอกไก่ โอ้ กอดโอ้ย
ที่กูมาหามึงวันนี้กูมีอาระมาหามึงเอากูมีธุระมาหามึง
ธุระไม่น่าระ
เป็นลูกน้องมานั่งเสมอนายไอเวนตะไลพลุประทัด
ตึ้ง
นั่งข้างล่าง
นี่ก็บ้านนี่กำเป๊กกำเป้งก็แจ้อันคุยตัวก็ได้ แม่เธอยังก็ยศตะปูโมตาเอง
ไอ้กูเป็นเจ้านายมึงเป็นคนใช้มึงมึงอาจเถียงกูอย่างนั้นเหรอ
นอก็เมียนมืดกับปะแกใจตะปูคุณนุ้ยแม่น้าปะแกบ้านนู้ แม่
เถียงไปน้ำคุณคุณ
ไปน้ำใสก็โดนฉมวก
เอ๊ะทำไมเองเป็นคนอย่างนี้วะ
นี่
อ้าวงงไอ้สัตว์งง เฮ้ย
แต่กิด
เอาอย่างนี้
กิดเธอโอ้ยเวงเลย
เอาอย่างนี้ไอ้เย็บยอยเอ้ย
ก็โอ้ย
กูนั้นแอบรักกับกาวินแลบลอบลับลอบให้เสียเป็นผัวเมียกันมานานกว่าสิบปี
นี่นี่ใส่เองเจเองลุยเธอนี่นู่ลุยเธอนี่นี่
โน
ลุยเธอละเทือบมนุษย์สนามสนุนมันโยโยถอยมีกันยานู่นู่
แกแต่อร่อย
ยี่แกแต่อร่อย
มึงคิดดูอะ
ถ้ายังคุณไอ้เพาะตื้อโดงกระดอกคง
เย้ไม่กินได้ไงกูกินหมดเป็นสวน
ยี่
น้ำมะพร้าว
อันเต้คอยกินลือตะกี้เพาะตื้อโดงกันเอามาเลี้ยงใบเทลีย
วันนี้มึงกินน้ำมะพร้าวด้วยนี้
โอปะเกคนกี้เฮ้ย
จริงเหรอ
ดะตื้อโดงปับมานายเอ้ยบ้านเดะบัวปรือ
แสดงว่าคึกทั้งคืน
เต้กระดามบ้านคง
โอ้ย
กระนุ่มบัวปรือ
เอ๊ะ กูนึกว่าคึกทั้งคืน
อีแม่มกเคาะเพาะตื้อโดงระบาดเลิง
อ๋อจ้า
เวียเมนยันตื้อโดงยันตะเท้านัววะ
อืม ตีชบเยี่ยมยอย
ก็โดย
กระเบิดตัวไอ้จ้องตะเนงแม่กลุ่มนี่เตอ
ก็โดยนะ
เออคุณแม่ครับ
จ้า
อันนี้ลิเกนะครับไม่ใช่หนังผี เวลาดูลิเกยิ้มหน่อยครับ
เต เตซอยมัน
ทำไมดูลิเกอย่าแรง
ก็ซอยมัน
มือลิเกยังมือหนังขโมย
เวียมัน เวียแม่นอย่างจ้าแต่เกิดมันซอยจะเกิดซอยมันบาน
มันเจอหน้ามือหนุซันนังยุมมุสมาคเนีย
บักเกิดซอยเจริญก็ครีมกำลังใส่มัน ทำไมอยู่บ้านนู้นตากำลังแม่ลองยิงมา
แม่ยิ้มหน่อยครับ
เคยเห็นซอยอ่ะมือกำลังใส่นู่น
อ๋อแม่ไม่มีกำลังสัน
อ๋อไงมันซีบอลซีบายบอลขโมยหลังเตล
เออ
อู้ตะปัสงอยจองจรูไอ้เคยเกิดตึกเปียเจเอง
เอ๊ะ
กำลังใส่แม่ลิซินไม่ลือจึงจัง
เอ้ยตบตบมุกพัง
แม่แม่ลิลิซินไม่กุยลือจึงจังแม่
ทำไมไม่ให้กุยเลอะเจิง
ยังนุ่ยลือแต่เคยกระติมเบงไง
อืมกระติมละลุยมัดเองรุ่นนี้เลยเนี่ย
นะกระติม และรุ่นนี้ห้าหกสิบพองอะไรเงี้ยจ่อลุยมัน
เอาอะไรเงี้ยเอ้ย
ฮะ
ไม่รอช้ากูนัดกับกาวินไว้มีเรื่องสำคัญที่จะต้องไปทำ
เออ
มึงจะไปกับกูหรือไม่
ตัวไอ้
ถ้ามึงไปกับกูมึงรีบตามกูมา
ก็นุ่ยแม่นู อังเออเออเอออังเอออังอังไอ เพลงบลูไอ